พ่อเหนียวทำอะไรกัน พ่อนั่งลงไง พ่อนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่ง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  นั่งบอกให้นั่งครับนั่งลง นั่งลงก่อนเร็วลูกเออ ร้อนอาบน้ำเอาเนี้ย อาบน้ำไปยัง เหนียว ข้าวเหนียว <laughs> อากาศมันร้อนเนาะ อาบน้ำก็เป็นอย่างเงี้ยเหม็นไหมอีกป่ะ เหม็นไหมอีกป่ะ ชอบไปเอาอะไรเหม็นๆมาปล่อยแล้วอะ ขยับแล้วนะบอกคอ โพดอ้วนเนาะ ว่าไงข้าวเหนียวร้อนไหม อากาศมันร้อน <laughs> ครับรดน้ำ นี่หาพวกมานี่ลงน้ำก็ ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวกัน เนาะเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว <laughs> ปึ๊บ เหนียวเหนียวบอกว่าเหนียวเหนียวจะกินข้าวอย่างเดียวเลย เหนียวเหนียวจะกินข้าวแล้ว ไปโพด <laughs> มานี่เลยมานั่งลงก่อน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  นั่งลงก่อนแล้วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงครับ นั่นเละสวยงาม <laughs> เออบอกง่ายๆนี่ดูตัว ดูตัวหุ่นไม่ใช่เหมือนเหมือนหมูละไม่ใช่หมาหมูเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่คลุกข้าวให้กิน <laughs> จุกจู้จุกจู้เหนียวเหนียวกินข้าวไหมเหนียวกินข้าว เหนียวกินข้าวเหนียวกินข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวเหนียวหล่อบอกเหนียวหล่อไหมครับ <laughs> โอเคมาวันละนิดเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย พูดไปเรากินข้าวแล้ว บ๊ายบาย